ภาพถ่ายดาวเทียม MTSAT ขององค์การสมุทรศาสตร์และอวกาศแห่งชาติสหรัฐนี้ โชว์ให้เห็นตาพายุไต้ฝุ่นอูซางิ ซึ่งมีรัศมีราว 27 กิโลเมตร หลังปั่นความเร็วขึ้นไปไต่ระดับ 5 อยู่ทางตะวันออกเฉียงเหนือของเกาะลูซอนประเทศฟิลิปปินส์ นับเป็นซุปเปอร์ไต้ฝุ่นที่ทำท่าจะเป็นพายุลูกใหญ่ที่สุดรุนแรงที่สุดในปีนี้ หน่วยงานพยากรณ์อากาศกองทัพเรือสหรัฐกับอีกหนึ่งสำนักในกรุงลอนดอน ออกแผนภูมิในวันนี้ชี้ให้เห็นปลายทางของอูซางิอยู่ที่ภาคเหนือของลาวและไทยในต้นสัปดาห์หน้า ถ้าหากเป็นไปตามนี้ภาคเหนือเวียดนามกำลังจะเจอหนักอีกรอบ หลังดีเปรสชันในทะเลจีนใต้พัดถล่มไปหมาดๆทำให้มีผู้เสียชีวิตไปอย่างน้อย2คนในจังหวัดดักลัก ในเขตที่ราบสูงภาคกลางอีก 11 คนสูญหาย กับอีกกรณีหนึ่งในจังหวัดเหงียอาน ในภาคกลางตอนบนเมื่อน้ำพัดเอารถยนต์นั่งที่มีผู้โดยสาร 5 คนหายไปขณะขับขี่ แต่ในมุมของผู้อำนวยการศูนย์เตือนภัยพิบัติแห่งชาติของประเทศไทยประเมินว่า พายุอูซางิไม่น่าจะเข้าถึงประเทศไทย
ก็ยืนยันครับยังไงก็ตามไม่มีผลกระทบกับประเทศไทยอย่างแน่นอนไต้ฝุ่นตัวนี้ มันจะเคลื่อนตัว เข้าใกล้ เกาะฮ่องกงวันที่ 22 ก็จะทำให้เกิดพายุ แรงหรือฝนตกหนักในพื้นที่ของแถวฮ่องกงมาเก๊าและ จีนทางด้านตะวันออกก็อยากจะเตือนพี่น้องประชาชนที่จะเดินทางไป ประเทศ จีนทางตะวันออกฮ่องกงหรือมาเก๊าในช่วงวันที่ 22 ถึง 24 เนี่ยต้องตรวจ สอบลักษณะสภาพอากาศอย่างต่อเนื่องผมเชื่อว่า คาดว่าจะมีผลกระทบรุนแรง
ขณะเดียวกันสำนักพยากรณ์อากาศหลายแห่งรวมทั้งศูนย์ร่วมเตือนภัยไต้ฝุ่นหรือ JTWC ซึ่งเป็นหน่วยงานหนึ่งของกองทัพเรือสหรัฐ ออกแผนภูมิพยากรณ์ในวันนี้เช่นเดียวกัน ชี้เห็นปลายทางใหม่ของอูซางิที่จะไปจบลงเป็นดีเปรสชันในแถบแขวงหลวงพระบาง กับแขวงภาคเหนือของลาวซึ่งมีโอกาสทำให้เกิดฝนตกหนักซ้ำเติมภาวะน้ำท่วมในประเทศนี้
อยากให้มาและตกเหนือเขื่อน ขออนุญาตมันจะได้มีปริมาณน้ำไว้ใช้ในหน้าแล้งปีหน้าครับ ก็จริงๆแล้วก็ยังพอที่ ไว้รองรับปีหน้าแต่อยากให้มากกว่านี้ก็จะทำให้ผลกระทบในปีหน้าน้อยลง ก็เรียนว่าเราการบริหารจัดการในบ้านเราก็จะมีเรื่องของน้ำแล้งน้ำท่วมซ้ำซากจริงๆแล้วก็เป็นปรากฏการณ์ทางธรรมชาติที่วนเวียนจริงๆแล้วถ้าเปรียบเทียบปีนี้น้ำยังน้อยกว่าปีที่แล้วครับ
สำนักอุตุนิยมวิทยาหลายแห่งเชื่อว่าอูซางิจะอ่อนกำลังลงเป็นไต้ฝุ่นระดับ 4 ใน 24 ชั่วโมงข้างหน้า แต่ยังอาจจะคงความรุนแรงระดับไต้ฝุ่นเมื่อพัดผ่านฮ่องกงและไต้หวันในวันจันทร์นี้ และจะอ่อนลงเป็นพายุโซนร้อนเมื่ออยู่เหนือภาคใต้ของจีนและภาคเหนือของเวียดนามก่อนจะอ่อนตัวลงเป็นดีเปรสชันและสลายตัวเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณภาคเหนือของลาวและไทย